อุ้ยอุ้ยอุ้ยการต่อสู้ระดับยอดมนุษย์ 3-0 ฮะ โอเคสำหรับใครที่มาดูย้อนหลังนะครับคลิปนี้จะเป็นคลิปที่เราตัดออกมาจาก stream นะฮะก็จะเป็นการขอแข่งขันของผู้ชมในไลฟ์นะครับผมนะฮะรอบนี้ก็จะเป็นทางด้านของคนลาวสู้กับดอมนะฮะดูซิว่าเขาจะสามารถตบดอมได้หรือเปล่าโอเค แต่เห็น rank คนลาวแล้วเนี่ยผมท้อใจมากเลยนะว่าเขาจะสู้ดอมได้หรือเปล่านะแต่อย่าเพิ่งตัดสินที่ rank ครับผมนะฮะเพราะว่านั่นแหละนะฮะคนเราเนี่ยจะดูที่ rank มันก็ไม่ได้นะฮะตัดภาพมาดูดอมหน่อยดอมแต่งตัวเป็นสไตล์แบบว่า บาวันนะผสมอายุโอเคนะแล้วก็ใส่หมวกที่ไม่ใช่หมวกเอฟป่ะวะหมวกเอฟเปล่าหันหัวมาดูดิ โอ้โหอันนี้มันหมวกธรรมดาหมวกจีนแดงไปยิงไป ดูซิว่าใครเป็นฝ่ายที่ได้แต้มนะครับผม จะเป็นด้านของคนลาวนะฮะพ่อหนุ่ม IP นะฮะกับทางด้านของดอมนะฮะ อัดหัวมันดอมอัดหัวมันตัดภาพมาดูคนลาวหน่อย ไม่แน่นะเว้ยคนลาวอาจจะหัวก็ได้นะฮะ โอ้ เอาว่ะเกมแรกคนลาวนำครับผมนะฮะ1-0ครับผมอ้าวดอมเอาหน่อยนะดอมนะเอาหน่อยนะเอาว่าเกมแรกคนลาวนำว่าเฮ้ยใช่เหรอดอมเขาอาจจะต่อให้ก็ได้ เอาว่าดอมโดนหัวแตกแน่ดอมโดนแน่ วิคนลาวมามืดครับผมนะฮะแหลงกากนะฮะแต่ยิงหัวดอมล่วงได้ว่ะไม่ธรรมดาว่ะ อุ้ย แต่ดูเหมือนว่าดอมกำลังจะพยายามเอาคืนครับผม ตอนนี้ตั้งไอวอลรอบตัวพันยาก่อนนะฮะรู้สึกว่าดอมจะอัดตัวเจ็บเหลือเกิน โอ้โห และรอบนี้ IP เอาคืนครับผมนะฮะเอ้ยไม่ได้เอาคืนดิ IP ยิงหัวต่อครับผมนะฮะ2-0ครับ เฮ้ยคนลาวมาว่ะคนลาวเอาจัดเลยว่ะอุ้ย2-0น่ะผมเพิ่งเคยเห็นคนลาวนำมา2-0แบบนี้ครั้งแรกเลยนะ คนลาวเอาเรื่องนะเกมเนี้ยเอาเรื่อง นี่มันโหดระดับนักแข่งอีสปอร์ตลาวนะฮะ มาสู้กับดอม ดอมขอแดงเถือกดอมไม่เอาเหลืองเหลืองเตอะไม่เอานะเอาแดงเถือก อุ้ยอุ้ยอุ้ยการต่อสู้ระดับยอดมนุษย์
First blood.
3-0 ฮะไอ้ดำ <laughs> เฮ้ยเกินไปปะเนี่ย 3-0 เลยเหรอ อ้าว IP ต้องแอคแล้วฮะแอคโชว์แล้วฮะตอนนี้ฮะ IP แอคโชว์แล้วโอ้โหแอคโชว์พร้อมท่าโง่ๆด้วยหนึ่งท่า เฮ้ยดอมแล้ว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 เอาละฮะเกมนี้หวังว่าดอมจะเอาคืนได้นะโอ้โห IP นี่มามืดจริงฮะไม่ธรรมดาว่ะ หัวแคนดูอยู่ปะเนี่ยหัวแคนรู้สึกคันไม้คันมือไหม เฮ้ย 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 อย่า อย่า ไอ้เหี้ยกูอัดคลิปอยู่
What the fuck?
เกมเมื่อกี้นะฮะทางด้านของดอมยิงไปได้ครับยิงหัวป่ะโอเคตอนนี้3-1ครับคนไทยตีขึ้นมา1แต้มครับผมแต่ยังห่างชั้นกับคนลาวเยอะเลยฮะแหมกูละหมั่นไส้ท่าเต้นมาจริงๆเลย และเกมนี้นะฮะเป็น position ตรงจุดเขื่อนด้วยครับผมนะฮะจุดนี้บอกได้ว่าเป็นจุดที่แม่งตั้ง ice wall แค่อันเดียวนะก็ทับโอ้โหก็บังแบบหมดแล้วอ่ะและยิงยากมากครับและเรียบร้อยครับดอมยิงฮะกลายเป็น3-2ครับเฮ้จู่ๆดอมก็กลับมาโหดฮะเอาว่าดอมกลับมาแล้วฮะ3-2ฮะมันต้องอย่างนี้
First blood.
มันต้องอย่างนี้ครับผมการต่อสู้เนี่ยมันต้องมีผลัดกันรุกผลัดกันรับนะครับผมจะแพ้ฝ่ายเดียวไม่ได้เอาล่ะดอมจะเอาคืนแล้วฮะดอมเอาคืนแล้ว เอาหน่อย IP เอาหน่อยโชว์โหดหน่อยเร็ว เฮ้ยมันต้องมันๆแบบนี้สิวะนี่แหละแมตช์ที่พี่รอคอยนะฮะ ต้องมันๆแบบนี้ เฮ้ย
Blood.
ไอ้เหี้ยมึงโดดมายิงแบบนี้เหรอโป <laughs> เหี้ยโปแล้วโปแล้ว เฮ้ยมันโดดมาแบบมันโดดมาอย่างเงี้ยแล้วแม่งยิงหัวแตกอ่ะเฮ้ยเกินไป เดี๋ยวเรามาติดตามมาด้านของ IP นะครับเกมนี้นะฮะดู step การยิงหัวเขาซะหน่อยครับทำไมมันคมเกินนะมันคมเวอร์เลยอ่ะคมเกิน อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาไว้ IP พลาดอัดตัวฮะเอาแดงเถือกนะไม่เอาเหลืองเตอะนะเอาแดงเถือก ขอ damage แดงเถือกครับไม่เอา damage เหลืองเตอะฮะไม่เอาฮะ เอาแดงเถือกเท่านั้นฮะ แล้วตั้ง ice wall พันตัวพันยาก่อนเนี่ยผม โอ้ช็อตโอ้5-2 ARP นี่มันไม่ใช่มนุษย์ละ step เขาได้อยู่เว้ยมันได้เลยอ่ะมันโหดเลยเนี่ยมันโหดเลย IP มันโหดเลยเนี่ย เฮียมันเล่นโปแน่เลยเนี่ยมันเล่นโปแล้วเชื่อมาถ้าพี่พูดอย่างเงี้ยแล้วพี่ลงคลิปไปนะมันก็จะมีเด็กลามมาโอ้โหแม่งร้องโปวะร้องโปไอ้เฮียมึงไม่เข้าใจคำว่าเล่นมุกเหรอวะโคตรเชี่ยเลยนะจริงๆ เอาวะ IP เดี๋ยวเกมนี้นะฮะเราติดตามหน้าของ IP นะฮะดูซิว่าเขาจะสามารถโชว์ยิงหัวหรือเปล่า ดอมเอาหน่อยดอม เอาหน่อยดอม เฮ้ยเอาว่าดอมเปิดบังไทยแล้ว
First blood.
เฮ้ยเกินไป ถ้าเล่นเก่งขนาดเนี้ยเมื่อก่อนไปอยู่ไหนมาทำไมไม่มาขอพี่อ่ะทำไมไม่มาขอพี่ออกคลิปอ่ะ ถ้าเล่นเก่งขนาดเนี้ยเมื่อก่อนไปอยู่ไหนมาทำไมปล่อยให้พี่โดนด่าว่าเอาแต่ไก่มาเล่นน่ะเล่นโหดขนาดนี้ไม่มาขอเล่นสักทีวะเฮียดอม พี่รู้ว่าดอมต่อให้เขาอ่ะดอมต่อให้6ใช่ไหมเดี๋ยวเกมเนี้ยดอมจะเอาคืนใช่ไหมดอม ตีขึ้นมาเป็น6เท่าไอ้น้อง เห็นไหมดอมบอกตีขึ้นมาเป็น6เท่าดอมทำได้อยู่แล้ว ดอมแค่ต่อให้จริงๆ อุ้ย6เท่าดอม6เท่า อุ้ย
First blood.
คนลาวครับผมเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์การชิวนะฮะ7-2ครับตบมือครับ เสียดายไม่ได้เปิดกล้องนะฮะโอ้เกินไป เกินไปเกินไปแล้วแหละโอ้เกินไปแล้ว เกินไป โอ้โหดโหดโหเล่นโหดขนาดนี้นี่แบบไปอยู่ไหนมาวะทำไมไม่มาขอพี่เล่นวะถ้าเล่นโหดได้ขนาดเนี้ย หัวแคนหัวแคนอยู่เปล่า ฟ้องหัวแคนแม่ง <laughs> หัวแคนพักเที่ยงก็ยังมาพักเที่ยงหาพักกินข้าวยังมาหัวแคนมาต่อเลยหัวแคนเร็วโอ้ไม่ใช่มนุษย์แล้วเนี่ยไม่ใช่มนุษย์แล้วโหดเกินไปฮะโหดเกินไป ไหนเชิญมาคุยสิเชิญมาคุยสิไหนอยู่ไหนวะ สวัสดีครับฮัลโหล ไม่เปิดไมค์วะ โอ้ดูดิยิงว่ะโอ้ชนะแล้วยิงเหรอครับเปิดไมค์ไม่ได้ครับโอ้เปิดไมค์ไม่ได้ทำไมถึงเปิดไม่ได้อ่ะทำไมอ่ะ ปากผมฉีกคืออะไรวะ <laughs> ปากฉีกนี่คืออะไร เป็นไงบ้างฮะดอมฝีมือกระจอกไปเหรอครับหรือไงครับ
ง่ายมากเลย
ทำไมฟังคำนี้แล้วมันเจ็บยังไงไม่รู้อ่ะโอ้ยเจ็บ โอ้ยเจ็บเจ็บเลยโอ้โหโดนคำนี้แล้วเจ็บเลยน้องมิวสู้กับน้องมิวเปล่าเดี๋ยวฟ้องน้องมิวเลยสู้กับน้องมิวเปล่าเดี๋ยวน้องมิวมาสู้ด้วยเอาเปล่า โอเคงั้นเดี๋ยวไปคุยกับพี่ในแชทของstream แล้วกัน อะไรนะผมไม่ค่อยได้ยินเลยครับเน็ตเริ่มหลุดแล้วอ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวเจอกันใน stream แล้วกันเจอใน stream น้องมิวเอาเปล่าเขาโหดมากนะเขาเอาชนะพี่ดอมได้น้องมิวต้องมาแก้แค้นให้พี่ดอมแล้วแหละ น้องมิวจะมาแก้แค้นให้พี่ดอมเปล่า โอเคสำหรับคลิปนี้นะฮะสำหรับใครอยากเล่นก็ทักเพจมาได้นะครับผมนะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นคลิปที่น้องมิวนะจะมาสู้นะฮะดูซิว่าน้องมิวเนี่ย จะสู้ได้หรือเปล่า โอเคไป